สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้พ่อก็มาที่หมู่บ้านพี่น้องอาข่านะครับ บนดอย ห่างจากตัวเชียงรายไม่มากนักนะครับขับรถมา 20 นาทีนะครับมาพบปะกับพี่น้องอาข่าชุมชนที่นี่ก็เป็นชุมชนอาข่าที่มีจำนวนเยอะทีเดียวนะครับ และก็พ่อมาพบกับหัวหน้า อาข่าที่นี่ซึ่งเป็น เราเรียกว่าสลาหรือว่าเป็นผู้ที่ดูแลหมู่บ้าน และก็เป็นผู้ที่เป็นผู้นำของหมู่บ้านในเรื่องต่างๆและเรื่องศาสนาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะให้เขาได้แนะนำตัวนะครับ นี่ที่หมู่บ้านสันเจริญนะครับ จังหวัดเชียงรายของเรานะครับ สวัสดีสลาว่าไงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมเป็นชื่ออาข่าก็เป็นสะหล่าอาฉู่ครับแล้วก็ชื่อไทยก็เป็นสะหล่าเกษมนามสกุลก็จิรวัติวงศ์ครับผม
แล้วนามสกุลอาข่า
อาข่าก็เวแม่ครับ
โวยแม่โวยแม่นะก็
ครับเวแม่
มาจากประเทศ
ต้นก็มาจากประเทศพม่าครับผม
นานไหมครับ นานหรือยัง
ก็นานพอสมควรผมเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณปี2536ครับผม
2536 ปีนี้ก็63ก็ร่วม30
ครับผม
ปี
ครับผมประมาณนี้ครับผมครับ
<laughs> แล้วตอนนั้นทำไมถึงมาเมืองไทยเพราะอะไร
อ๋อพอดีที่เมืองไทยเนี่ยมันก็โล่งเย็นเป็นสุขได้ข่าวดีเพราะว่า ทางนู้นเนี่ยมันก็ทำอะไรก็ไม่มีที่ขาย
อืม
ไม่มีบริษัทอย่างเงี้ยพอ
อืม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 
ทำกินอย่างเดียวแล้วก็
ทำเกษตร
ทำการเกษตรก็ทำกินอย่างเดียวไม่มีรายได้เสริมครับผมครับ
อ่า อ่าครับครับแล้วเป็นคริสตชนเป็นคาทอลิกตั้งแต่อยู่ที่พม่าเลยไหม
ครับผมตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับพ่อ
แล้วอยู่ที่เมืองอะไรอ่ะอยู่ที่พม่า
ที่เมืองท่าขี้เหล็กครับผม
ท่าขี้เหล็กก็ไม่ไกลเลยท่าขี้เหล็กก็ตรงข้ามแม่สายนี่เอง
ครับผมเขาใกล้ๆครับประมาณใช่
วัดอะไรที่อยู่
เอาวัด โยเซฟครับ
วัดนบุญยอแซฟที่ท่าขี้เหล็ก
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีคุณพ่ออยู่มีสังฆราชตอนนั้นสังฆราชอะไรที่อยู่
สังฆราชมาเป็น เอบราฮัมตันครับเอบราฮัมตันมาเป็น
อับราฮัม
อับราฮัมครับครับ
ตอนนี้ ยังอยู่แต่อายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้วครับผมตอนนี้อายุครับผม
ไม่สบายเกษียณแล้วนะครับผมเจอพ่อก็รู้จักนะครับอับราฮัมก้านรุ่นก็ใกล้ๆกับพระคาร์ดินัลมีชัยอะไรของกรุงเทพเนี่ยนะครับเกือบ 80-90ได้นะ
ครับผม ครับผม ครับผมครับ ครับ
คราวนี้ ตอนที่มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย ตอนนั้นมาอยู่ที่ไหนก่อน
ตอนนั้นมาอยู่ที่ห้วยสัก ไปเฝ้าสวนของพ่อเรียนครับ
พ่อเลี้ยงที่ทางเหนือนี่ทางเชียงรายเนี่ยเนาะ
ที่ ทางเชียงรายครับผม
บ้านสวนนะฮะเขาก็ให้ดูแลสวน
ครับผม
นะฮะแล้วมากันเยอะไหม
อ๋อ
ครอบครัวของสลา
มาก็ มาทั้งครอบครัวเลยครับ
เหลือกี่คนอ่ะ
สามคนครับสามลูกสาวแล้วก็ภรรยากับลูกสาวแล้วก็ผมครับ
3 คนภรรยา แล้วก็มาที่นี่ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่เลยอายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่มา
ครับ หนุ่มประมาณ 20กว่าครับ
20 กว่าเองมาแล้วนะแล้วมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยได้กลับไปพม่าบ้างไหม
ครับผมครับ ครับ อ๋อไม่ได้ไปครับ
เหรอ
ไม่ไปแล้วเพราะว่า นั่นแหละก็มาอยู่แล้วที่นี่มันก็ดีกว่า
ไม่ได้เคยไปไหมได้เคยกลับไปไหม
อ๋อเคยไปเที่ยวครับไปเที่ยว
ไปเที่ยวบ่อยไหมบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับผม
นานๆทีเนาะ
นานๆที
เวลานี้ก็มีบัตรแล้วเป็นคนไทยแล้วอะไรนะ
ครับผม 100%ครับผมครับผมครับ
100% แล้วนะครับ โอเคคราวนี้ การที่มาเป็นสลาเนี่ยคำว่าสลาเนี่ยในความหมายความเข้าใจของเราเนี่ยเราคิดว่าสลาเนี่ยคือใครคือใครคือทำหน้าที่อะไร
อ๋อสละก็แปลว่าไปทำหน้าที่แบบศาสนา
อืม
ครับเพราะว่าคงไปไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไปทำพิธีให้เขาแล้วก็
เออ
วันอาทิตย์ถ้าตัวสำคัญก็วันอาทิตย์ก็นำสวด
อ๋อนำสวด
ครับผม
ในวัดในหมู่บ้าน
ครับผมครับ
ของเราคราวนี้นี้ก็แสดงว่าตอนอยู่พม่าเนี่ยสลาก็ได้เรียนคำสอนเลย
ก็จบครับผมและเรียนจีบแล้วก็
เร ยนคำสอนเลยเหรอ
เรียนกระสอมแล้วก็เป็น ผู้นำศาสนาแล้วก็เขาก็ผมก็ได้บัตรกิตติบัตร
ได้ประกาศใบประกาศว่าจบคำสอน
จาก ครับผมจาก
จากที่พม่าแล้ว
ครับที่เป็นอับราฮัมครับอับราฮัมเขา
อืม ท่านอับราฮัมสังฆราชอับราฮัม
มอบให้ครับครับผมครับครับผม
มอบให้นะฮะตอนนั้น เรียนตอนนั้นเรียนนานไหมกว่าจะได้มาเป็นครูคำสอน
ก็ 3 ปีครับพ่อ
3 ปีเลยนะ
ครับผมครับ
ท่านอับราฮัมสอนเองเลยไหม
ไม่ใช่ครับมันเป็น brother คุณพ่อแล้วก็ sister ครับ
มีคุณพ่อมี brother อ๋อใช่ เยอะไหมที่พม่าตอนนั้นเราเรียนกันเยอะไหม
อ๋อผมเรียนลุงผมนี่ประมาณ24 คนครับพ่อ
24คนเป็นครูคำสอน
ครับผม ครับผมผู้หญิง
แล้วคราวนี้เวลาเรามาเมืองไทยอย่างเนี้ยแล้วทางพม่าก็ครูคำสอนก็แล้วทำยังไงอ่ะก็ไม่มีเลย
ก็ไม่มีพ่อเพราะว่า ไหนๆก็ผมก็เรียนจบแบบอย่างเดียวแล้วก็ที่ใบประกาศก็ไฟไหม้เมื่อก่อนมาเป็นพม่ากับที่เป็นครูสั่งเขาลบกันแล้วก็บ้านก็ไฟไหม้อย่างเงี้ยพ่อครับ
อืม <laughs> เออก็ ก็เลยไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ใบหายหมดเลย
ครับแต่มันก็ในใจก็ยังอยู่
ยังอยู่ความรู้มี
ครับผมยังไม่อยากทิ้งว่าเราไม่มีใบประกาศก็ไม่เป็นไรแต่ในใจผมเนี่ย
ความรู้ เออ เออ
เป็นคริสตชนดูแล
แล้วคราวนี้ มาอยู่เมืองไทยปั๊บเราก็ ยังนำเอาความรู้เรื่องคำสอนเรื่องการเป็นที่ต้องสอนคำสอนอะไรเนี่ย มาแล้วก็มาอยู่ที่ เมืองไทยเนี่ยตอนนั้นก็มีบางคนก็มาอยู่แล้วเป็นพี่น้องชาวอาขาที่ย้ายมาจากพม่าก็มีอยู่แล้ว
ครับ
มาอยู่แล้วแล้วก็มาอยู่รวมกัน
ครับ
ที่ตอนนั้นอยู่ที่ตะกี้บอกที่ไหนนะที่
ที่ห้วยสัตว์อำเภอเมืองครับผม
ห้วยสักใช่ไหมอำเภอเมืองแล้วก็แล้วทำไมถึงย้ายมาอยู่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่
อ๋อที่นี่เพราะว่าที่นู่นก็เป็นสวนแล้วก็ ครอบครัวอยู่ในครอบครัวก็ห่างพอแล้วก็ช่วยเหลือกันไม่ได้ครับ
อ่าฮะ แล้วก็มารวมกันที่นี่
ครับผม
ที่นี่เวลามารวมกันเป็นหมู่บ้านที่นี่แต่หมู่บ้านตรงนี้ อะไรหมู่บ้านสันเจริญเนี่ย
สถานเจริญครับผม
ถือว่าเป็นหมู่บ้านกลุ่มของ อาขาที่เป็นพี่น้องคาทอลิกเนี่ยจำนวนเยอะเลย
ครับ ครับผม
ในหมู่บ้านสันเจริญเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังคาเรือนรวมทุกศาสนาเลย
อ๋อทุกศาสนาก็ประมาณ140 43หลังคาเรือนครับ
แล้วเป็นคาทอลิกสักเท่าไหร่
คาทอลิกนี่132ครับ
แทบหมดเลยแทบหมดเลยเป็นคาทอลิกทั้งหมดเลยเพราะนั้นก็รวมแล้ว132
ครับผมครับผม ครับผม
ครอบครัวเนี่ยก็ถ้ารวมแล้วมีคนก็ร่วมพันคนนี่
ก็
ที่เป็นคาทอลิกร่วมพันคนครอบครัวซึ่งมันจะ5-6 คนอะไรเงี้ย
ครับเกือบครับพ่อประมาณ800กว่า900กว่าอย่างเงี้ยครับผม
800-900 คนนะครับ
ครับผมครับเยอะครับ
แล้ว ทำไมถึงพอเขารู้ว่ามีรวมตัวกันที่นี่เขาก็ขึ้นมาอยู่กันที่นี่
ก็มันก็บอกต่อกันเพราะบางคนก็อยู่แม่จันอยู่แม่สวยก็มีแล้วก็มีญาติพี่น้อง แล้วก็ไปเจอที่ไหนก็บอกกันแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยประกาศทางวิทยุ ที่914ที่แม่จันครับครับ
แล้วก็มารวมกันที่นี่
ครับผม
แล้วที่เราอยู่ตรงนี้เราต้องมาจับจองมาซื้อมายังไง
ก็ซื้อเมื่อก่อนที่มาอยู่ที่เนี่ยประมาณปี 2540ตอนนั้นก็ไม่แพงครับเพราะต่อไร่ก็ประมาณ20,000อย่างเงี้ยครับ
ไร่หนึ่งก็20,000นะ
ครับ
ไม่มีโฉนดไม่มีอะไรก็
ไม่มีเลยครับ
มาซื้อกรรมสิทธิ์ก็เข้ามาอยู่ทำมาหากินกันที่นี่
ครับผม
ส่วนตัวสลาเองก็ ดูแลไร่ต่อให้กับ พ่อหลวงหรือแม่หลวงอะไรในนี้เหมือนกัน
ครับผมครับผม
แล้ววัดที่นี่เนี่ยวัดที่เนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เป็นวัดเล็กๆที่สร้างเนี่ยสร้างนานอย่างวัดหลังเนี่ย
อ๋ออันนี้ตั้งแต่ปี 42 43ครับผม
หลังเก่าเนี่ยนะ เอา42 43ก็แสดงว่ามาอยู่สัก10 ปี
ครับผม
ก็รวมกันแล้วสร้างวัด
ครับผม
แล้วตอนนั้นทำยังไงใครเป็นคนสร้างมีคุณพ่อ
อันนี้เป็นคุณพ่อธงชัยเขาหางบประมาณได้ยินเขาว่าได้700,000พ่อ
ได้700,000แล้วก็มาสร้างที่นี่
ครับผมครับ
ก็ที่ดินก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ก็มานั่นอยู่แล้ว
ที่ดินนี่รวมกับซื้อพ่อ
พวกชาวบ้านรวมกันแล้วซื้อที่ดินแล้วก็ให้ทำวัดตรงนี้นะ
ครับผม ครับผมครับ
คราวนี้วัดตรงนี้มันก็น้อยไปแล้วมันจุคนได้บางทีไม่ถึง100 คนด้วยซ้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวัดเป็นหลังเล็กไปแล้ว
ครับผม ครับ
แล้วก็ตอนนี้ได้ยินข่าวกำลังจะมีวัดใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นยังไงไปทำไมถึงจะ ต้องมีวัดใหม่เพราะอะไร
อ๋อเพราะว่าคณะกรรมการกับชาวบ้านเนี่ยประชุมแล้วตอนนี้วัดของเราก็ แคบลงเรื่อยๆเพราะว่าจำนวนคนก็มากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เมื่อก่อนสมัยของพ่อพงศักดิ์ครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ประชุมรวมกันแล้วก็จะต่อเติม
ต่อเติม
ต่อเติมครับครับผม
ขยายวัด
แล้วก็คิดไปคิดมาก็ต่อเติมมันก็แค่ที่ก็นิดเดียวครับ แล้วก็รวมกันเงินประมาณสักสี่ปีครับผม4 ปีแล้วก็ตอนที่รวมอยู่เนี่ยไปขอซื้อที่ขอในทุนคาร์โบนเนี่ยพอแล้วก็
ที่เป็นคนที่ให้สลาดูแลไร่ให้เนี่ยนะใช่ไหม
ครับผมที่ผมดูแลอยู่ประมาณ163ไร่ครับ
ดูแลให้เขา
ครับดูแลให้เขาฟรีแล้วก็เจ้าของไร่ก็ทำ
ใจดี
ใจดีแล้วก็ทำให้ทำกีเขาก็ไม่เอาค่าเช่าครับแล้วก็ไปขอซื้อผมก็บอกว่า
จะสร้างโบสถ์
ครับท่านผมตอนนี้บ้านสันเจริญเนี่ยมีคนเยอะคือแล้วก็ โบสถ์ก็แคบแล้วก็อยากได้ที่1 ไร่จะซื้อแล้วก็ขายให้ได้ไหมเท่าไหร่ผมก็ถามแล้วก็
เท่าไหร่เออ เออ
เจ้าของที่ก็บอกว่าอาจารย์ให้บริจาคเอาไหมอย่างเงี้ยพ่อผมก็งงเพราะว่าผมไปถามเชื่อก็เขาก็จะให้ไปบริจาคผมก็ตอนแรกๆไม่เชื่อ
เออ ไม่ใช่
แล้วคุยประมาณสองคำครับ ไม่ใช่ผมไม่ลอกเล่ผมก็อยากจะขอซื้อแล้วก็ว่าเขาก็บอกว่าอยากจะให้บริจาค
เออ
แล้วก็ตกลงกันได้พ่อแล้วก็เขาก็มาวัดให้เลยครับพ่อครับ
แล้ว อ๋อมาวัดให้เลยได้ยินข่าวว่าได้ที่อยู่บนเนินสวยด้วยสูงด้วย
ครับ ครับผมบนเลย ครับผม
ที่1 ไร่
ครับวิวสวยครับ
เออ สวยสวยเลยเออแล้วก็เออแล้วเอาเงินที่ไหนมาสร้างอะวัดเนี่ย
ครับครับ เอาพอดีเงินตอนแรกๆก็ประชุมแล้วรวมกัน เนี่ยมันก็เก็บได้4 ปีประมาณ222อาทิตย์
อืม
แล้วก็เก็บอาทิตย์ละ50 บาทต่อครัวเรือพอ
แล้วครอบครัวละ50 บาทต่อเออ
ครับ แต่น้อยกว่านี้ไม่ได้แต่มันก็เพิ่มนี้ได้อย่างเงี้ยเอามติครับมติชาวบ้านครับ
เออมากกว่าได้เนาะเออ เออ
แล้วก็บางคนก็อาทิตย์ละ100ก็มีอาทิตย์ละ 100เนี่ยเก็บมา222อาทิตย์เนี่ย
เออเออ เออ
มีสามครอบครัวพอ
เออเออเออ
แล้วก็ได้เงินรวมแล้วประมาณ
โอ้ได้ล้านกว่าบาท <laughs> แล้วก็เลยไปหาคุณพ่อ
1,098,000 ครับผมครับครับ ครับไปหาคุณพ่อตอนนี้ได้
คุณพ่อธงชัยตอนนั้น
ครับผม
เออ
แล้วก็ได้
<laughs> ก็ตอนแรกจะไปสร้างวัดไปบอกพ่อธงชัยพ่อธงชัยบอกไม่มีเงินถ้าอยากจะสร้างไปเก็บเงินรวมมา
ครับ ครับผมพ่อก็บอกว่า
เออ
ต้องเก็บ
เออ
ชาวบ้านต้องเก็บแล้วก็ตอนนี้ได้แล้วพ่อก็บอกว่าตอนแรกๆก็จะเอาให้ถึง1
เออ
ล้านแล้วก็ชาวบ้านก็
เออ
ตามแล้วก็เต็มใจพ่อแล้วก็เต็มใจแล้วก็เก็บได้แล้วแล้วก็ไปบอกพ่อธงชัยพ่อธงชัยก็บอกว่า
เออ เออ
สร้างเลยได้แล้วเพราะว่าที่ก็มีแล้ว
เออ อืม
แล้วก็สร้างตั้งแต่เมื่อปี62พ่อไป
เออเลย 62ก็สร้างแล้วใครวิธีสร้างเนี่ยใครมาสร้างอ่ะ
สร้าง เอาวิธีสร้างก็มาเป็นวิศวกรก็ในบ้านมีเพราะว่า
เป็นลูกหลานเราเอง
ครับผมเป็น
คนในหมู่บ้านเป็นอาขาเหมือนกัน
คนในหมู่บ้าน อาขาเหมือนกันมันก็จบวิศวกรครับผมครับ
อ๋อแล้วเขาเป็นผู้รับเหมารับจ้างอยู่เหมือนกันเออ
ครับเป็นโรงเรียนแต่ต่างที่ก็เขาก็เหมา
เออ
งานใหญ่ๆเลยพ่อครับ
เออ แล้วเขาก็ไปออกแบบวัดมา
ครับผม
เออเขาก็มีความสามารถพูดง่ายๆนะ
ครับครับผมครับ
เออแล้ววัดหลังใหม่เนี่ยที่เราสร้างเนี่ยจุคนได้สักเท่าไหร่
น่าไม่ต่ำกว่า300พ่อ
300คนนะอันนั้นก็แสดงว่าใหญ่มากมันต้องให้เหมาะกับชาวบ้านที่จะเข้าได้นะเออเออเออแล้วเวลานี้ก็ได้ยินข่าวว่าสร้างไปได้เยอะแล้ว
ครับผมครับ ครับผม ชาวบ้าน ครับผมครับ ครับประมาณ70%
เออก็ 70% แล้วใช่ไหมแล้วก็ตั้งใจว่าจะ
ครับผมครับ
เสกจะเปิดก็ประมาณต้นปีหน้า
ครับผม
เดือนประมาณเดือน กุมภานะ
กุมภาประมาณเนี้ยพ่อครับครับ
วันนั้นได้กำหนดไว้เพราะหน้าหนาวพอดีอากาศจะได้ไม่ร้อน
ครับผม
เออ แล้วเงินเก็บได้ล้านกว่าบาทมันพอเหรอถ้า300คนในหลังใหญ่อย่างนี้
อ๋อไม่พอแล้วก็ ไปขอที่เจ้าว่าแล้วก็ตอนนั้นพระสังฆราชก็มาแล้วแล้วก็
เออ <laughs> ใช่พ่ออยู่แล้วพ่อ
พ่ออยู่แล้วแล้วก็
เออ
ไปขอแล้วก็ทางวัดใหญ่
เออ
ที่วัด
พระฤทัยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วัดไว้พระ
แม่พระฤทัย วัดแม่พระมาเกิดครับ
บังเกิดเออ
ก็ให้มาประมาณ 2-3 ล้านนะครับเขาก็
เออเออ
แล้วก็พ่อก็ เต็มใจจะให้แล้วก็ชาวบ้านก็ร่วมไม้ร่วมมือกันดีครับ
เออ เอออืมแล้ว
แล้วก็ที่เป็น เมื่อก่อนเก็บไป4 ปีอันนี้น้อยไปแล้วก็ตอนนี้บริจาคอีกหนึ่งครั้งชาวบ้านเนี่ยประมาณตอนนี้ก็ประมาณ
อืม อืม
7-8 แสนเนี่ยครับ
เออแต่ว่าพ่อจำได้ว่าพ่อก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะคือมันหาได้ล้านกว่าบาทตอนนั้นน่ะ
ยังอยู่ ครับ
แล้วงบประมาณเนี่ยพ่อก็เคยถามมาเท่าไหร่ก็บอกประมาณ3 ล้านใช่ไหมอันนี้พอ3
ครับผมครับผม
ล้านปั๊บเนี่ย พ่อเลยก็บอกเออพ่อไม่มีเงินมิสังก็ไม่มีเงินใช่ไหม
ครับ
ก็บอกโอเคพ่อจะไปหาเงินมาสมทบให้แต่ว่ามีข้อแม้ว่าพวกเราที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเราต้องเก็บเงินกันต่อไปนะเก็บต่อไปและเพื่อจะได้
ครับผม
เอาสตังค์เนี่ยไปใช้หนี้เขาพ่อไปยืม
ครับ
<laughs> ยืมเงินคนอะไรอย่างนี้นี่ที่เราคุยกันนะโอเคแล้ว
ครับผมครับผม ครับผมครับครับ
สลาก็บอกว่าโอเคอันนี้เป็นความร่วมมือแล้วเวลาทำวัดใหม่เนี่ยก็ได้ยินข่าวว่าแรงงานเนี่ยก็ไม่ต้องไปจ้างก็เอาชาวบ้านไปช่วยกันเหรอ
ครับผมเอาชาวบ้านช่วยกันแล้วก็ ไม่ต้องเสียค่าจ้างค่าแรงเพราะว่าเสีย
อืม
ใช้แค่ค่าของ
อืม
ที่ชาวบ้านทำไม่ได้เนี่ย
อืม
วันหนึ่งแล้วก็วิศวกรเขาบอกว่าวันนี้เอา10 คนวันนี้เอา 5 คนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแต่ความคิดของวิศวกรแล้วก็ผมก็จัดให้พ่อ
เขา เขาวิศวกรเป็นคนขอมาแล้วก็สลาเป็นคนจัด
คนจัดครับผมครับ
แล้วชาวบ้านร่วมมือดี
ก็ร่วมมือดีพ่อ
เออทุกคนเต็มใจ
ครับ บางคนก็บอกว่าเอคิวเรายังไม่ถึงเรื่องสลาธรรมช้าเขาก็อยากจะทำครับพ่อ
เออไปเอออยากจะทำเอออยากจะไปทำ
ครับอยากจะทำครับ ทำไมช้าเขาก็ถามผมก็ว่าอีกไม่นานเลยจะถึงแล้วผมก็บอกว่าครับผมครับ
เออ เออ <laughs> คือยังไม่ถึงนะรอซะอีกนะเออคราวนี้อันนี้เรื่องภายนอกเรื่องสร้างวัดเราต่อไปเราจะมีวัดสวยงามวัดหลังใหญ่ด้วยคราวนี้ความศรัทธาความเชื่อของสัพบุรุษของอะไรพี่น้องชาวอาขาที่นี่เป็นไงบ้าง
ครับครับ ครับ ก็ผมก็เต็มใจพ่อเพราะว่าดีครับพ่อ
เออเขามาวัดกันดี
เพราะว่า มาวัดกันดีแต่มันก็เต็มตอนนี้ก็โควิดแล้วก็ผมก็จัดเก้าอี้ข้างนอก
เออ เออ
ตอนนี้ก็มาไม่ต่ำกว่า200-300 คนนะพ่อข้างนอกครับ
เรา 200-300 คนนะมานั่งข้างนอกเนี่ยนะ
ครับ มาข้างนอกครับแล้วก็กางเต็นท์อาทิตย์ที่แล้วก็กางเต็นท์ครับ
เออเออเออ กางเต็นท์ก็ ที่แล้วมีฉลองอสุมตาเนี่ยใช่ไหม
ครับผม ครับผมครับ
พระแม่พระเสด็จขึ้นสวรรค์ก็มีคนเยอะและคราวนี้
ครับ
เด็กๆที่จะเนี่ยเขาเรียนคำสอนยังไงสลาต้องสอนคำสอนไหม
ก็พอดีมาซื้อเขาก็มาส่งให้ถ้าเวลาปีละครั้งเวลาเขาปิดเทอมเนี่ย
อ่า อืม
เขาไปที่วัดใหญ่ที่วัดแม่พามาเกิด
เออเออ เออเออแล้วตัวสลาเองต้องสอนคำสอนไหม
ก็สอนให้ครับผมเพราะว่า
สอนอืม
เท่าที่ผมทำได้ผมก็สอนให้แล้วก็เวลาสวดสายประคำต่างๆก็ผมก็เอาเด็กๆพวกนี้เป็นหลักก็
อืมอืมอืม
ผมก็เอาเก็บเงินที่ได้สวดสายประคำเนี่ยเก็บแล้วก็ใครเก่งกว่าผมก็ให้รางวัลเขาไป
ให้รางวัลเออ <laughs> ก็เป็นวิธีการ
สวด 4 เม็ดก็ผมก็ให้20 บาทอย่างเงี้ยพอ ผมไม่เอาสักบาทแล้วว่าเวลาที่ไป
<laughs> เออ
วันเกิดอะไรไปจัดก็ผมก็ถ้าชาวบ้านเขามีแค่50
เออ
บาทแล้วผมก็ลงทุนอีก50
เออ
บาทอย่างเงี้ยครับ
แบบเลี้ยงเด็กซื้อขนมซื้ออะไรเออเออ
การเลี้ยงเด็กแล้ว ก็ผมก็เอาเด็กๆพวกนี้ดึงเข้ามาเรื่อยๆครับผม
เออเออมาขึ้นแล้วคราวนี้ก็แสดงว่า อยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยสลาหรือว่าครูคำสอนหรือผู้ดูแลเรื่องการสวดดูแลวัดผู้นำสวดอะไรเนี่ยก็เป็นบุคคลที่สำคัญมาก คราวนี้อนาคตเนี่ยต่อไปเนี่ยจะมีคนมาสืบทอดหน้าที่ของสลานี้ต่อไหม
อ๋อมีครับผม
ได้เตรียมไว้ไหม
เตรียมไว้พอเตรียมไว้
เตรียมยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พอดีเมื่อก่อนเขาก็คือเป็นอาจารย์แต่ตอนนี้เขาก็ดูแลข้างนอกอยู่ประมาณ สองหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เด็กๆที่จัดมือผมก็มีพอเขาสวดได้ทำหน้าที่กันได้ครับ
อืม อืมคือเราต้องฝึกเขาไว้หัดเขาไว้
ฝึกไว้ครับผมครับครับ
เออ แล้วก็ ชาวบ้านก็ร่วมมือกันดีก็อย่างน้อยก็มีเวลาก็มีค่าใช้จ่ายให้กับตลาดบ้างให้กับอะไรเป็นค่าน้ำมันค่าไปดูแลอย่างนี้ด้วยทำไมได้ยินข่าวชาวบ้านเขารวมกันแล้วมาช่วย
ครับผม ครับผมมีครับผมก็ได้
เออ
ค่าตอบแทนก็ แต่ละปีก็ปีละ400 บาทต่อครัวเรือนครับ
อ๋อเขา 400 บาทเขาเอาเงินมาให้ตลาดเป็นค่าที่ต้องดูแลให้เวลากับ
ปีละ 400 บาท400 บาท ครับผม
การดูแลตรงนี้เพราะว่าก็ต้องมีครอบครัวต้องดูแลครอบครัวเหมือนกัน
ครับ ครับผมครับ
ครับพี่น้องนี่คือชีวิตของพี่น้องคริสตชนชาวอาข่าที่แท้จริงเลยอพยพมาจากพม่านะครับเสร็จแล้วก็ มาที่นี่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ยังเกาะกลุ่มกันยังมาอยู่รวมกันแล้วก็ยังใช้จิตรมที่ได้รับการอบรมมาเนี่ยคำสอนอะไรที่ได้เรียนมาก็นำมาแล้วก็ยังมาดูแลซึ่งกันและกันอยู่ตรงนี้ สำหรับพวกเราที่เป็นคุณพ่อเป็นพระสงฆ์เนี่ยเราก็เข้ามาถวายมิซามาฟังแก้บาปปลดศีลศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆให้ส่วน ที่นี่เนี่ย ครูคำสอนหรือสลาเนี่ยจึงเป็นบุคคลที่สำคัญมากสำหรับทางภาคเหนือเนี่ยนะครับทางเชียงรายเชียงใหม่ก็ตามเพราะว่า นักบวชพระสงฆ์ซิสเตอร์เนี่ยมีไม่พอเพราะเราก็มีก็อยู่ที่ต่างๆอย่างรอบๆวัดที่นี่เนี่ยนะ มีวัดที่เป็นสาขาใกล้ๆอีกประมาณสัก10 กว่าแห่งนะ
ครับผมสิ
เนี่ยรอบๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีแต่ละแห่งก็ต้องมีคนที่จะต้องดูแลเป็นผู้นำหมู่บ้านทางด้านศาสนาทางการสวดภาวนาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น สลาเกษมเนี่ย มาเมืองไทย30 ปีแล้ว แล้วก็ยัง มีความเชื่อมั่นคงในพระเป็นเจ้ายังดูแลรักษาและปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นหลักของหมู่บ้านที่นี่นะครับ ที่จะต้องทำให้หมู่บ้านนี้เจริญต่อไป ก็ดีใจที่สลาจะฝึกเด็กรุ่นหลังๆไว้ แล้วอนาคตเนี่ยคิดว่าพวกเขาจะทำได้ไหม
ครับผม ก็ทำได้พ่อเขาทำได้พ่อ
เนี่ย แล้วไอ้ความเจริญสมัยใหม่นี่มันจะทำให้เขาหันเหไม่สนใจไหมศาสนา
ก็ตอนนี้บางคนพ่อแต่ส่วนใหญ่มันก็
อืม
สนใจเรื่องศาสนา
อืมใช้ได้
ผู้หญิงเนี่ย100%พ่อแต่ผู้ชายมันก็ดื้อดื้อหน่อยครับผม
แล้ว <laughs> ผู้ชาย
ผู้ชายครับผมครับครับ
เออเออเออ เออ หมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านของเราเนี่ยตะกี้ที่สลาบอกมีทั้งหมด140 150หลังคาเรือน
ครับผม
ก็เป็นคาทอลิกซะ132
ครับผม
132หลังคาเรือนแสดงว่าเป็นคาทอลิกแทบหมดอะ
ครับผม
อะไรนอกนั้นเป็นพี่น้องอะไรคริสเตียน
เป็นพี่น้องคริสเตียนครับคริสเตียนประมาณ10
เหรอฮะ
กว่าล้าน
เหรอ เขาก็มีความสัมพันธ์กันดี
ก็มีความสัมพันธ์เวลาเขาก็มาช่วยทำโบสถ์พ่อช่วย
เวลา
บริจาคผมก็ว่าคริสเตียนไม่ต้องเขาว่าบริจาคนี่เขาก็ว่าไม่เลือกก็
ไม่เลือกครับบริจาค
เขาอยากจะทำเขาก็ว่าครับผมครับ
ก็ยังอยู่ด้วยกันดีแล้วก็เป็นเพื่อนพี่น้องกัน มีพระเยซูเดียวกัน
ครับผมครับผมครับ
อย่างนั้นนะ คราวนี้ ก่อนที่จะ จบก่อนที่จะจากไปเนี่ยสละมีอะไรจะพูดกับพี่น้องที่ดูคลิปนี้ไหมอยากจะพูดอะไรกับพี่น้องจะเป็นพี่น้องที่ดูอยู่นั้นก็มีพระสงฆ์มีพระสังฆราชมี
อ๋อ
พี่น้องที่เป็นคริสตชนอะไรเยอะแยะนะมีซิสเตอร์ด้วยอะไรเนี่ยเชิญพูดอะไรก็ได้
ครับผม พอดีผมก็อยากจะฝากว่าเป็นคนพื้นที่สูงเป็นชาวอาข่าก็มีเยอะเชียงรายก็เชียงใหม่ก็มีเยอะแล้วก็เป็นผู้นำศาสนาแต่ละหมู่บ้านเนี่ยผมก็อยากให้เด็กรุ่นหลานเนี่ยจะให้เขาดึงขึ้นมาตอนนี้ผู้อายุแก่ๆผู้คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องศาสนาเยอะแต่มันก็เด็กๆมันก็มาเป็นอนาคตมันก็มีเยาว์พอ
อืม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 
ครับ อยากให้รุ่นหลานมันดีขึ้นกว่า
อืม
ที่เป็นคนเฒ่าคนแก่เยอะพอว่าครับผมครับ
ครับ ครับพี่น้องนี่คือความเป็นจริงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในมีหลายคนถามพ่อว่าทาง เชียงรายมีการแพร่ธรรมยังไงอะไรต่างๆวันนี้พ่อก็พาพี่น้องมาสัมผัสกับหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างเงี้ยหมู่บ้านที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับก็เป็นพี่น้องชาวข่ามีครูคำสอนที่จะเป็นผู้นำหมู่บ้านในสังฆมณฑลของเราเนี่ยมีครูคำสอนรวมแล้วเนี่ยนะทั้งผู้นำหมู่บ้านครูคำสอนผู้นำส่วนเนี่ยประมาณ ร่วม100 คนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่พอนะเพราะว่ามันมีหมู่บ้านเยอะแยะเลยต้องการพวกนี้ก็ไม่ได้เต็มเวลาบางทีก็เป็นบางเวลาเป็นวันไปอะไรบ้างไม่ใช่มาเป็นครูคำสอนเต็มเวลานี่ก็ไม่มีนะครับเราก็ต้องช่วยมีค่าใช้จ่ายอะไรตอบแทนเขาบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่อยากให้พี่น้องทราบนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างสลาเกษมเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันก็ มีลูกมีอะไรทำงานทำการแล้วก็มีเวลาแล้วก็ดูแลแล้วก็เป็นที่เคารพของพี่น้องชาวอาข่าที่นี่นะครับเนื่องจากเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งเป็นคนแรกๆที่มาอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พวกเราก็ขอ ฝาก หมู่บ้านแห่งนี้ พี่น้องสรุปที่นี่ซึ่งมีประมาณร่วมพันคนเนี่ยนะครับที่เป็นพี่น้องชาวอาข่าไว้ในคำภาวนาของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับแน่นอนวัดจะมีหลังใหญ่สวยงามจะมีเกิดขึ้นนะครับจะเปิดและ นั่นก็คือวัดนั่นก็คือวัตถุแต่สำคัญกว่าก็คือชีวิต จิตใจของเขาชีวิตความเชื่อในพระเยซูชีวิตของการเป็นคริสตชนที่ต้องเป็นแบบอย่างที่ต้องเป็นประจักษ์พยานที่จะต้องทำให้คนอื่นรู้จักความรักของพระเยซูเนี่ยพวกเขา ก็จะต้องมาร่วมมือเขาจะต้องทำนะครับอันนี้ก็สำคัญกว่าวัดอีกนะครับเพราะว่าถ้ามีวัดสวยงามดีเลยแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีใครไปวัดเลย วัดจุได้300คนมีไปสัก 20-30 คนอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่สิ่งที่ใช่ก็คือต้อง มีความเชื่อต้องเป็นกลุ่มคริสตชนที่เข้มแข็งนะครับแล้ววันนี้พ่อกับ สลาเกษมเนี่ยนะครับก็สวัสดีพี่น้องของพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้กับทุกๆท่านนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีนะครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>